สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 13 พฤษภาคม 2564 นะคะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่ 3 แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ อากาศร้อนกึ่มกึ่มฝนจะตกนะคะ โอ้ยอากาศร้อนมากนะคะ <laughs> เรามาดูนะคะว่าในคลิปนี้แนวทางที่แอดนำมาฝากกันจะมีเจ้าไหนนะคะบ่นไปเรื่อยเลยเนาะ เริ่มกันที่แนวทางของคุณแมงปอนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วเจ้านี้ต้องบอกว่าเข้าไหมคะ เข้าไหม เข้า 182 ตัวล่างตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้แอดได้มาแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้แนวทางบนมา 3 ตัวนะคะ ก็จะมี 840 740 284 984 583 แล้วก็ 073 นะคะ เน้นๆนะคะ เน้นๆอยู่ที่ 284 นะ รอง 840 แล้วก็ 583 นะคะ ส่วนแนวทาง 2 ตัวบนล่างนะคะ ก็จะมี 40 50 83 84 85 95 62 63 แล้วก็ 73 นะ เน้นๆ 2 ตัวบนล่างอยู่ที่ 84 นะคะ รอง 40 83 85 แล้วก็ 73 นะคะ ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะแนวทางของคุณแมงปอนะคะอาจจะมาฝากกันนะ ใครเราคอยตามอยู่ไหมคะเจ้านี้ บางท่านอาจจะได้แล้วเนาะ เพราะว่า แอดลงช้าไปเนาะ ลุ้นนะคะว่าจะเข้าอีกไหมนะคะ เรามาต่อที่แนวทางฉบับนี้เลยนะคะ เป็นชุดเต็มนะคะงวดที่แล้วเข้าไหมคะงวดที่แล้ว เป็นชุดเต็มบนนี่เข้า 18 <laughs> เข้า 18 ล่างใช่ไหม ให้แนวทางบนไปออกล่างนะคะสำหรับงวดนี้ชุดเต็มบนเห็นไหมคะ ชุดเต็มบนแอดจะไม่อ่านนะ ชุดเต็มบนแอดจะไม่อ่านนะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 64 นี้แอดจะขยายให้ดูนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอหรือว่าจดกันไปนะคะ stop ไว้นะ stop ไว้นะคะ <laughs> ก็จะได้จดกันให้ทันนะ ใครที่ไม่ชอบชุดสรุปนะคะ ก็ ดูชุดเต็มไปนะคะ เป็นชุด 3 ตัว 2 ตัวบนนะคะ สามารถมาได้บนล่างนะสำหรับแนวทาง 2 ตัวบนนะคะ แคปหน้าจอก็ได้ยังคะแนวทางของคุณแมงปอชุดเต็มบนนะคะ ขอผ่านนะเจ้านี้นะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะ เรามาต่อที่แนวทางของอาจารย์พีนะคะ ซึ่งแอดได้มา เป็นแนวทาง2ตัวแล้วก็แนวทางเลขเด่นบน เด่น 10 บนเนาะเรามาดูฝั่งซ้ายกันก่อนนี้นะคะ ให้มาแนวทางบน2ตัวนะคะ ก็จะมี 82 83 02 แล้วก็ 03 นะคะต่อมาค่ะแนวทางล่างนะก็จะมี 08 38 58 แล้วก็ 78 นะคะ ชอบไหมคะ ถ้าชอบจัดไปไม่ชอบผ่านนะคะ 58 นี้มีอีกแล้วนะคะ หาซื้อกันได้ไหม เลขดังมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับงวดนี้ใช่ไหม แล้ว แอดว่านะถ้า58ไม่มาอาจจะเป็น68หรือว่า53ก็ได้เนาะใช่ไหมคะ <laughs> ต่อมาค่ะฉบับฝั่งขวานี้ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่น หลัก10บนนะคะงวดนี้ให้มาคือ6 8 0นะคะ6 8แล้วก็0งวดนี้6หรือว่า8หรือว่า0จะมาบนเรามาลุ้นกันนะคะแนวทางเลขเด่นหลัก10บนของอาจารย์พีนะคะ ต่อมา เป็นแนวทางของ ยายตุ้มนะคะซึ่งแอดได้มา2ฉบับนะฉบับฝั่งซ้ายนี้ให้มาก็บอกว่าวิ่งเหนือหรือว่าวิ่งบนอยู่ที่3กับ9นะคะแล้วก็ให้แนวทางชุด3ตัว2ตัวบนมานะคะก็จะมี3 9 7 4 9 6 8 7 4 9 7 9 6แล้วก็74นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเห็นไหมปูเสือ เด่นอยู่ที่3กับ0นะคะแล้วก็ให้2ตัวมาคือ30กับ36นะคะ เห็นไหม แล้วก็ฝั่งขวานี้เขาบอกว่า วินปูเสือนอนนะคะ เป็นชุด2ตัวนะคะก็จะมี1 4 1 5 1 6 2 4 2 5 2 6 3 4 3 5แล้วก็36นะเท่าที่แอดชอบนะคะก็คือชอบ1 5 2 5 2 6ประมาณนี้นะคะเท่าที่แอดชอบนะเท่าที่แอดชอบนะคะถ้าไม่ชอบจะไม่ชอบผ่านเลยนะคะ ถ้าชอบก็จัดไปเลยเนาะแนวทางของยายตุ้มนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของ ลุงโชคดีนะคะซึ่งในงวดที่แล้วนั้น ให้มาก็จะเป็นแนวทาง วันอาทิตย์ใช่ไหมคะก็เข้า1881ใช่ไหมคะจำได้ไหมสำหรับงวดนี้ตรงกับวันอาทิตย์อีกแล้วนะคะสำหรับงวดนี้ตรงกับวันอาทิตย์อีกแล้วเราก็มาดูที่วันอาทิตย์เนาะเด่นงวดนี้คือ4กับ8นะคะแล้วก็ให้2ตัวมาคือ41 45 42 46 81 85 82แล้วก็86เนาะลุ้นกันนะคะว่า4หรือว่า8จะมาและจะอยู่ที่บนหรือล่างนะคะแนวทางของลุงโชคดีนะ เรามาต่อที่แนวทางของ คุณหนึ่งนะคะซึ่งแอดได้มา2ฉบับนะฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทาง2ตัวล่างนะคะ2ตัวล่างนะเห็นไหมเห็นไหมคะ เห็นกันไหม แนวทางของคุณหนึ่งนะ เห็นกันไหมคะเห็นกันไหม ก็ตั้งแต่ 01 02 03 09 นะคะ แอดจะไม่อ่านนะ ตัวเลขก็ตัวใหญ่อยู่นะคะ ใช่ไหม แล้วก็เขาให้เน้นนะ เขาให้เน้นอยู่ที่ 61 62 63 แล้วก็ 69 เนาะใช่ไหม เน้นๆนะคะ เน้นๆนะคะ อยู่ที่ 63 รอง 61 กับ 62 นะคะ แนวทางของ คุณหนึ่งนะเอ้า ฝนมาแล้ว <laughs> ฟ้าร้องแล้วนะคะ กึ่มๆมาแล้วเนาะ อ่ะ ใครชอบ 63 คะชอบก็จัดไปไม่ชอบผ่านเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทาง <laughs> 2 ตัวนะคะ เป็นแนวทาง2ตัวบนของ คุณหนึ่งเนาะ ชุด 10 หน่วยบนนะคะ ก็จะมี 60 63 67 69 80 83 87 แล้วก็ 89 นะคะ 60 63 67 69 80 83 87 แล้วก็ 89 รู้สึกว่าเจ้านี้จะมีแนวทางที่เป็น 3 ตัวอยู่นะคะ ถ้าแอด จะลงให้อีกทีนึงเนาะ <laughs> เรามาต่อที่แนวทางเพิ่มเติมของ คุณเพ็ญบรรพารวยนะคะ ซึ่งเจ้านี้แอดนำเสนอไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ สำหรับ2ฉบับนี้เพิ่มเติมนะคะ ฝั่งซ้ายนี้ก็จะเป็นแนวทาง2ตัวเด่นอยู่ที่ 4 กับ 2 เด่นบนนะคะ ให้2ตัวมาคือ 29 26 42 46 43 แล้วก็ 25 นะคะ ต่อมาฝั่งขวานี้นะ ก็จะเป็นชุด 3 ตัวบนตรงๆนะคะ ในงวดนี้บนให้วิ่ง4นะคะ แล้วก็ให้2ตัว 3 ตัวมานะคะ ก็จะมี 6 4 2 4 2 6 2 แล้วก็ 6 4 นะคะ เขาตัดให้ในตัวเลยนะคะ แนวทางของ คุณแพนแพนพารวยนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของแม่น้ำหนึ่งนะคะ แม่น้ำหนึ่งนะ ซึ่งแอดให้ไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับแนวทางของแม่น้ำหนึ่งก็คือ 463 คือตัวนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมตัดนะ 46 43 แล้วก็ 63 แม่น้ำหนึ่งบอกว่าให้เด่นอยู่ที่ ให้เด่นหรือว่าวิ่งอยู่ที่ 4 กับ 6 นะคะ ฟันอยู่ที่ 4 เนาะ แอดให้เพิ่มเติมอีกหางหนึ่งก็คือ 50 นะคะ 50 นะ 50 ก็คือเลขของแม่น้ำหนึ่งนั่นแหละ เขาเพิ่มเติมให้คือ 50 เนาะ จะมีอีกฉบับหนึ่งที่อาจไม่ได้นำมานะคะ ก็ต่างกันแค่ 50 นั่นเองเนาะก็เลยเขียนให้นะ แคปหน้าจอไว้นะคะแคปหน้าจอไว้นะสำหรับเลขธูปนะคะน่าจะเป็นวันออกแอบจะลงให้ คลิปแรกเลยประมาณนี้นะคะ ใครที่รอเลขธูปเนาะ ขอผ่านนะคะแนวทางของแม่น้ำหนึ่งนะ เรามาต่อที่แนวทางเพิ่มเติมของคุณพี่มนคนคอนถมนะคะซึ่งเจ้านี้ต้องบอกว่าแอบนำเสนอที่เป็นแนวทาง2ตัวล่างไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับฉบับนี้ก็จะเป็น ชุดสรุปบนล่างนะคะสรุปบนเขาบอกว่าให้วิ่งอยู่ที่9กับ0นะคะเด่น9ก็จะมี8 9 8 1 8 3อ้าว <laughs> แล้วก็ สองตัวนะก็จะมี09 01แล้วก็03นะคะต่อมาค่ะแนวทางล่างนะให้ วิ่ง6รอง5นะคะแล้วก็ให้2ตัวมาคือ60 61 62 66 50 51แล้วก็52นะคะ รู้สึกว่าเด่น9จะมีแค่2ตัวเองนะคะนอกนั้นก็จะเป็นเด่น8กับ0ใช่ไหม แนวทางในงวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่มาลุ้นกันนะคะคุณพี่มนคนคอนถมเจ้านี้ใครรอใครตามอยู่ไหมคะ แอดนำมาฝากเด้อ เรามาต่อที่แนวทางของเจ้านี้เลยนะคะงวดที่แล้วนั้นเข้าไหมคะ เข้า72 2ตัวบนตรงนะคะใช่ไหมสำหรับงวดนี้แอดได้มาแล้วนะคะให้มาแนวทาง2ตัวก็จะมี21 20 29 31 30 39 41 40แล้วก็49นะคะชอบไหมชอบจัดไปไม่ชอบผ่านนะคะ มาต่อที่แนวทางของคุณกลมเกตนุตินะซึ่งที่แล้วเจ้านี้เข้าไหม เข้าแนวทางวิ่งล่าง1หลัก10ใช่ไหมคะแล้วก็ได้182ตัวล่างตรงนะคะสำหรับงวดนี้ได้มาแล้วนะคะก็บอกว่าให้วิ่งล่างอยู่ที่7นะคะแล้วก็ วิ่งล่าง2อีกตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ให้2ตัวมาคือ97 37 17 12 72แล้วก็92นะคะ แนวทางของคุณกลมเกียรตินุตินะใครรอตามอยู่ไหมคะเจ้านี้แอดนำมาฝากเด้อ เรามาต่อที่แนวทางของ ใครล่ะ <laughs> คุณสมบัติชิโร่นะคะหรือว่า ทำบุญกับพระแม่นี่แหละบุญนะคะแอดได้มา2ฉบับนะคะฝั่งซ้ายนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นล่างให้มาคือ2กับ3นะคะเขา จากคู่ให้คือ52เนาะถ้าเด่น2หรือว่า2มาก็คือ52นะคะ แล้วก็ฝั่งขวานี้ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นล่างเหมือนกันเขาบอกว่าพิเศษเด่นใต้นะคะเห็นไหม พิเศษเด่นใต้นะคะ ถ้ามาก็จะมา12 21 25 52 1991 9559ประมาณนี้อ้าวทำไมมี95กับ95นะ เห็นไหมคะเห็นไหม ถ้าจะดูในตารางนี้นะคะถ้าจะดูในตารางนี้เดี๋ยวขยายให้ดูนะคะ เดี๋ยวขยายให้ดูนะ เห็นกันไหมเห็นไหม ถ้าจะดูในตารางนี้นะคะพิเศษเด่นใต้เด่น2รอง9นะคะเด่น2รอง9นะ ขยายให้ดูแล้วนะคะสำหรับใครที่บอกว่า ตัวเล็กๆจัง ขยายให้ดูหน่อยนะคะขยายให้ดูแล้วเด้อ ขอผ่านนะแนวทางของเจ้านี้นะคะเจ้านี้มีเยอะเนาะแต่ว่าก็จะ ให้แบบเป็นเด่นๆมานะคะ ต่อที่แนวทางของคุณเปียกหัวไทยนะคุณเปียกหัวไทยนะคะโอ้ยฟ้าร้อง <laughs> ปึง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 อยู่นั่นแหละนะ เจ้านี้นะคะให้มาแนวทาง2ตัวหางเดียวใช่ไหมคะ7997อย่าลืมกลับนะคะ7997อย่าลืมกลับ อย่าลืมอาจจะเป็นนะคะอาจจะเป็น67ก็ได้นะคะนะอย่าลืมกลับหัวนะคะอย่าลืมกลับหัวนะ มาต่อที่แนวทางของคุณ ไผ่มหาหิ่งนะซึ่งอาจได้มา2ฉบับนะคะเป็นชุด12ชุดตรงนะคะ ให้มานะเป็นแนวทางบนนะคะก็จะมี04 03 02 84 83 82 64 63 62แล้วก็44 43 42นะคะต่อมาฝั่งขวานี้นะก็จะเป็นแนวทางล่างเน้นๆนะคะเน้นๆไปกลับคือ03 04 54แล้วก็53นะคะคุณไผ่มหาหิ่งเนาะ ต่อที่แนวทางใหม่ซึ่งอาจไปเจอมานะคะซึ่งอาจไปเจอมานะ ไม่ทราบว่าใครรอใครตามอยู่ไหมคะเจ้านี้แนวทางใหม่เด้อแนวทางใหม่เด้อ แนวทางก็จะเป็นชุด3ตัว2ตัวนะก็จะมี079 092 412 79 92 12แล้วก็25นะคะ25นี่มายังไงเนาะ <laughs> นำมาฝากนะแนวทางเจ้านี้นะคะ แนวทางใหม่ไปเจอมาจากไหนก็มาฝากกันเนาะ ปิดท้ายนะคะปิดท้ายที่แนวทางเลขดับของ แอดมาลีซึ่งเป็นแนวทางเลขดับ2ตัวบนตรงนะคะให้มามีตัวไหนบ้างคะ ดับ2ตัวบนตรงนะคะก็จะมี แคปหน้าจอไว้นะ เดี๋ยวให้ดูนะ <laughs> เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อสำหรับแนวทางเลขดับนะคะที่มีตัวเลขเยอะๆนะ ดับ 2 ตัวตรงๆของแอดมาลีนะคะ ก็จะมี 00 01 03 04 05 07 08 09 68 40 41 42 43 44 45 47 49 75 60 61 62 63 64 65 66 67 93 นะคะ 06 16 26 36 46 56 76 86 39 แอดอ่านตามแนวดิ่งนะคะ แล้วก็ 02 20 11 31 13 48 84 แล้วก็ 57 นะคะ ลุ้นกันนะว่าจะผ่านไหมเนาะแนวทางเลขดับ 2 ตัวบนตรงของแอดมาดีนะ ค่ะแอดก็ต้องขอบคุณแนวทางทุกแนวทางเลยนะคะใครที่ชอบนะคะแอดก็ อ่านถูกมากนะคะ <laughs> พูดไม่รู้เรื่องบ้างใช่ไหม <laughs> แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อ